หรือพวกสสวรชัยเหมะพูด แต่ผมพูดแล้วผมคิดว่าผมน่าจะมีเกราะป้องกัน นอกจากพวกกาเลวราชก็ว่าไป แต่เชื่อว่าในการที่ลบพุ่งมาโดยตลอดผมมีที่มาที่ไป การมีที่มาที่ไปเนี่ยก็อยากจะนำเรียนว่าผมมีที่มาที่ไปตั้งแต่ท่านสมัยของท่านผู้หญิง มณีรัตน์บุญนาคหรือแม้กระทั่งท่านอดีตรองราชเลขาธิการอย่างอาจารย์ภาวาสบุญนาคนะซึ่งครั้งหนึ่งที่จริงวันนี้ตั้งใจจะนำรูปภาพที่ผมเคยไปถวายฎีกาที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อหลายปีหลายพศที่แล้ว ผมเรียนว่าผมเนี่ยอย่างน้อยๆสุดผมก็ของจริงคนหนึ่ง ผมพยายามจะพร่ำเพรียกเรียกหา ซึ่งบางเรื่องที่พี่น้องอาจจะ ไม่ได้เห็นในเหตุการณ์ แต่ผมเองกับจตุพรเนี่ยผมซึมซับบรรยากาศกันอย่างต่อเนื่อง ผมรู้ว่าความเจ็บปวดที่จตุพรไม่สามารถที่พรั่งพรูในฐานะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ในฐานะที่เป็นคนสำคัญหลัก แน่นอนว่าสิ่งที่พี่น้องให้กำลังใจ หรือให้หัวใจกับคุณจตุพรเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเกียรติยศสูงสุดสูงส่งมาก แต่ในบางเรื่องเนี่ยคุณจตุพรทำอะไรแทบไม่ได้ เพราะการก้าวย่างแต่ละก้าวเนี่ย ในยามที่เรารบกันอยู่ คุณจตุพรรบคุณณัฐวุฒิรบคุณวีรการรบนะฮะแล้วก็น้องหญิงก็ไปทำข่ายถ่ายทำอยู่เนี่ยหลายคน เขาหลบไปก่อน การหลบไปก่อนตรงนั้นก็ไม่ใช่ว่าเขาผิดนะเป็นก็เอกสิทธิ์ในการที่จะนั่น แต่ผมก็อยากจะเห็นว่าคนที่ชูธงคนสุดท้าย ในบ้านเมืองของเราเนี่ย มันควรจะได้รับการสดุดี การต่อสู้มันสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้การแลกเปลี่ยน ซึ่งตำแหน่งแห่งหน ก็เหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อยุคในอดีตการเนี่ยนะฮะเจ้าเมือง สั่งให้ขุนพลขุนทหารไปรบทัพจับศึก ขุนทหารที่กลับมาจากการชนะศึกเนี่ยมีสิทธิ์แม้กระทั่งขอพระสนมของเจ้าเมืองนั้นได้ เขาถือว่าเป็นการ ภูมิบำเหน็จกันนะครับ แต่นี่นะพูดไปพูดมาอ๋อหมูมันก็คงคิดอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่เปล่าฮะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดไม่ใช่ว่าเมื่อรบทัพจับศึกมาแล้วเนี่ย พอไปยึดเมืองก็ได้ นะฮะไปยึดเมืองก็ได้เสร็จปุ๊บ ก็ไอ้ฝ่ายเจ้าเมืองที่มันแพ้ กับ เจ้าเมืองที่ชนะมานั่งคุยกัน เจ้าเมืองที่ชนะบอกเอ้าเจ้าเมืองที่แพ้ต่อไปนี้เราชนะเมืองท่านแล้วเนี่ยดูสิ ท่านจะเอาอะไร สั่งมาเลยจะให้เราฆ่าขุนทหารคนไหน ที่เป็นแม่ทัพของเรา อย่าให้มันเกิดอย่างนั้นภาพอย่างนั้นมันเกิดขึ้น ผมพยายามเรียกหาอะไรหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา แต่ผมก็อยากจะเรียนกับท่านที่ด้วยความเคารพว่า ผมเองเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไปเรียกหาอะไรแทนคุณจตุพรได้ แต่ผมจะพูดในฐานะเพื่อนร่วมรบคนหนึ่ง ในฐานะที่ผมมีความเป็นมาเป็นไป พี่น้องจะสังเกตได้ว่าถ้าครั้งหนึ่ง ใครเดินหลู่ถูกหลู่เกียรติเนี่ยหรือแม้คุณจตุพรโดนหลู่เกียรติเนี่ยอย่ามองข้ามผมไป อย่ามองข้ามผมไปว่าความเจ็บปวดที่น้องมันโดนหลู่เกียรติเนี่ยโดน ลูกเกียรหรือถ้าพูดกันตรงๆโดนหักหลังโดยการใดก็แล้วแต่ นะครับจะด้วยการให้สัญญาแล้วไม่ทำอะไรกันต่างๆเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมพูดออกไปที่ผ่านมาเพียงไม่ได้มากมายเท่าที่ผมได้ซึมซับ พี่น้องหลายคนอาจจะไม่อยู่ในบริบทนั้นๆ ความเจ็บปวดที่คุณจตุพรต้องกลืนเลือด ก็คือเป็นประเด็นหนึ่งนะฮะแต่ความเป็นมามันมามากยาวเป็นตำนานมากกว่าตรงนั้นครับท่านที่เคารพครับมันมากกว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์โบนันซ่าหรือไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่พี่น้องได้เห็นในเรื่องของพายเรือมาถึงฝั่งแล้วหรือก็ผ่านไปก็ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ว่าหรือว่าจะอะไรแต่ว่าไม่ได้มาเป็นเด็กที่งองแงนะว่าอย่างนี้แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นเด็กดีมากเนี่ยน้องหญิงถ้าไม่เกเรเลยเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ได้ อะไรไม่ได้ให้ความสำคัญ
ค่ะ
นะฮะไม่ได้แค่ได้เหลียวมาดูว่าเอ๊ะรองเท้าเด็กนักเรียนลูกคนนี้มันขาดหรือเปล่าแต่ถ้าลูกคนไหนที่มันติดคุกบ่อยๆพ่อแม่ก็จะต้องหาเงินไปประกันประคบประหงมแล้วก็สั่งสอนคือสังเกต
มีเรื่องบ่อยๆ
มีเรื่องบ่อยๆก็จะเป็นอย่างนั้น แต่วันนี้มาเนี่ยผมก็บอกว่าถ้าตราบใดที่จตุพรอยู่ตรงไหนเนี่ย ตราบนั้นก็จะเห็นผมอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเพราะผมเคียงคู่กับน้องเข้ามาพอสมควรซึ่งแม้ที่ผ่านมาในระยะก่อนผมอาจจะอยู่หลังตู้เย็น ผมอาจจะอยู่ หลังห้องน้ำแต่ว่า ทุก กริยบทอริยบทเนี่ยผมกับจตุพรเนี่ยเรารู้กันว่าอะไรมันเกิดขึ้น แล้วก็ทุกครั้งที่อยู่ในสนามรบภาคสนามรบส่วนมากผมก็จะเป็นฝ่าย ลักษณะเขาเรียกว่าฝ่ายวิชาการที่มากกว่า แต่เมื่อวันหนึ่งว่าน้องมันติดคุกนะฮะใครเขาไปอยู่ที่นู่นผมก็มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้ผมก็มีที่มาที่ไปอย่างเหมือนที่เรียนไป อย่างน้อยๆที่สุดแวดวงพี่น้องสื่อมวลชนจากหนังสือพิมพ์โทรทัศน์อะไรต่างๆผมก็ จะมีให้เห็นอยู่เนืองๆสิ่งที่จะพูดก็คือว่า ในทุกบริบทเนี่ย ผมได้เห็นความเจ็บปวดของคุณจตุพร ผมพยายามบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่คุณจตุพรคุยกับใคร พูดกับใคร พูดกับพี่น้องประชาชนพูดกับมวลชนพูดกับเพื่อนร่วมรบพูดกับคนในครอบครัวเพื่อนพ้องมิตรสหายน้องพี่ หรือแม้กระทั่งน้องหญิงหรือพี่หรือทุกคน คุณจตุพรไม่เคยพูดสิ่งเหล่านั้นออกมาจากปาก แต่คุณจตุพรทุกครั้งที่พูดออกมาจากใจ ออกมาจากใจครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าคนอย่างนี้มีเกียรติยศ คนที่มีเกียรติยศก็คือว่าบางครั้งต้องกลืนเลือดบ้าง แต่การกลืนเลือดผมก็ยังบอกยืนยันว่าดีกว่ากลืนน้ำลายตัวเอง เพราะพยายามจะอยากจะบอกเพราะอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยตัวเองทุกวันศุกร์ หลังจากนี้ไปทุกวันศุกร์เวลาทุ่มถึง2 ทุ่มผมก็จะไปนั่งจัดรายการอยู่ที่ PNP ของลุงไพรเพื่อนของ พี่เปียอภิวัตรพี่อภิวัน
อภิวรรณค่ะ
ก็พยายามบอกกล่าวเล่าแจ้งและผมก็ยืนยันว่าสิ่งที่รายการตัวนี้ก็ให้ทุกคนเกี่ยวอะไรนะเกี่ยวสัญญาณไปทั้งวิทยุชุมชนและโทรทัศน์ได้ ถ้าท่านสะดวกนะ <coughs> แล้วก็ทั้งหมดที่มาเนี่ยที่บอกเนี่ยที่ผ่านมาก็คือว่า ความเจ็บปวดในความรู้สึกเนี่ยคุณจตุพรจะเห็น สายเลือด ของประชาชนมาโดยตลอดเห็นจิตวิญญาณของคนมาโดยตลอดและที่สำคัญกว่าตรงนั้นก็คือว่าคุณจตุพรเนี่ย เห็นน้ำตาประชาชน จตุพรจะบอกเสมอพี่หมูน้ำตาประชาชนนั่นแหละคือสายเลือดที่ไม่มีสี ที่หลั่งออกมาจากหัวใจกลั่นออกมาเขาพร้อมจะรบพุ่งในยามที่เขาเหน็บหนาวในยามที่เขาอยู่อย่างเดียวดายเขาก็มีประชาชน แต่แน่นอนผมก็พยายามอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าอำนาจแห่งผลนั้นมันก็เหมือนเมฆหมอก เหมือนที่ นักปราชญ์เมธีปราชญ์ชาวจีนเคยพูดไว้ในหลายลัทธินะครับในหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่ขงเบ้งหรือแม้กระทั่งซุนวูอะไรต่างๆเขาจะบอกว่า อำนาจแห่งหนตำแหน่งเสนาบดีหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นคือเมฆหมอกที่มันผ่านไปและก็ผ่านมา คือสิ่งเหล่านี้คือเราไม่ได้ไปติดยึดแต่มีความรู้สึกว่าในสิ่งที่บางครั้งบางเรื่องนี่ที่ระบายออกมาไม่ได้เนี่ย พี่น้องไม่มีโอกาสได้ซึมซับเท่าจตุพรและก็เท่าที่ผมเห็น ผมก็เลยบอกว่าถามว่าเราเจ็บปวดไหม จตุพรอาจจะชินชาเหมือนในหนังสือพิมพ์เขาบอกเพราะว่าจตุพรเขาเป็นนักรบที่ว่านะแต่ผม ไม่มั่นคงอย่างคุณจตุพร ผมไม่หนักแน่นพออย่างนั้น แต่เอาเถอะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็เหมือนที่บอกว่า เราเป็นเพื่อนกันคุณกับผมเป็นเพื่อนกันน้องหญิงกับพี่เป็นเพื่อนกันแต่ว่าถามว่าทำไมเพื่อนไม่เคยเอาใจใส่ดูแลเพื่อน เลย ใช้คำว่าเพื่อนไม่เคยดูแลเอาใจใส่เพื่อนเลย นะอย่างน้อยๆคืออย่างเคสอย่างเราสมมุติไม่ใช่สมมุติก็เรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น อย่างคดีความผมมาทำหน้าที่อย่างเงี้ยก็มีคดีความนะขึ้นโรงขึ้นศาล เหมือนที่จตุพรบอกชัดเจนพวกเรานปช.หรือคุณจตุพรเองเกิดมาเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวนะครับหลักๆคือขึ้นศาลแล้วก็ติดคุก ก็เป็นอย่างนั้น เหมือนผมเคยมีคนถามบ้างไหมคนที่เป็นที่อยู่ไปเสวยสุขกันเนี่ยนะฮะที่มีอำนาจบาดใหญ่แห่งคนเลยก็แล้วแต่เคยถามหมูเป็นไงไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะคุณรังสีมาเดินทางไปถึงจังหวัดนู่นจังหวัดนี้ มีทนายแล้วหรือยัง นะฮะ มีเงินค่าประกันตัวไหมมีเงินค่าจ้างทนายหรือเปล่า ไอ้ตรงนั้นไม่ได้ติดยึดผมมีกำลังในการที่จะดูแลตัวเองได้ ก็ไม่มีใครอย่างน้อยที่สุดเขาถามถึงบ้าง ก็เปล่าเลยก็ประหนึ่งเดียวกันกับคุณจตุพรนั่นแหละเวลาขึ้นศาลเอ้ยน้องเหลือกี่คดีคดีไปถึงไหน เป็นอย่างไรบ้าง ก็ไม่เคยได้รับ การถามถึง จากผู้ใหญ่ ที่ถามต่อจตุพร ว่าคดีเสร็จเมื่อไหร่จะเป็นยังไงวันดีคืนดีพอคุณจตุพร เดินลงออกมาจากศาลประชาชนก็ตั้งให้เป็นนู่นตั้งให้เป็นนี่เป็นขวัญกำลังใจเขา แต่ก็ต้องถามตอบว่าในบางเรื่องเนี่ย ในบางเรื่องจริงๆเนี่ยนะครับอย่าไปตำหนิ ในบุคคลที่สามดีกว่า เขาบอกว่าครั้งนี้หรือครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคุณจตุพรไม่สง่างาม นะครับมันเจ็บปวดนะ มันเจ็บปวดศัตรูคู่รบเนี่ยน้องหญิงท่านที่รบครับศัตรูคู่ต่อสู้เนี่ยรบพุ่งกันด่าทอกันทิ่มแทงกันเนี่ยมันเจ็บปวดไม่เท่าคนกันเองที่มัน เหยียบย่ำและก็ซ้ำเติม คุณจตุพรถูกกล่าวถึงอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นอยู่ในฐานะใด นะฮะคุณจตุพร ถูกบอกว่าเนี่ยติดข้อกฎหมาย เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องผู้ตรวจการบ้างเรื่องผู้ไม่ตรวจการบ้างว่าไปเรื่องจริยธรรมบ้างผมบอกว่าอ้าวและในกรณีอย่างคุณทวีสิน นะฮะนรินีทวีสินหรือแม้กรณีเคสเดียวคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ประหนึ่งเดียวกัน
กสิทธิ์ภิรมย์
กสิทธิ์พิลมอย่างเงี้ยก็ถูกต้องก็ชัดเจนเดียวกันเหมือนกันหรือบางทีนู่นโกหกไปถึงข้างบนนู่นนะว่าผู้ใหญ่ข้างบน นะ
มือที่มองไม่เห็น
มือที่มองไม่เห็นบอกว่าเขารับไม่ได้ หรือวงการทหารผมนี่มีเพื่อนเป็นทหารเยอะรวมทั้งคนที่ได้พบคีกันมามากไม่ว่าจะผู้ใหญ่คุมกำลังทุกหมู่ทุกหลายหลายหมู่เหล่าแหละว่าง่ายๆแม้กระทั่งผบ.ทบ.ก็สุดแท้แต่เถอะ หรือผู้บัญชาการกองทัพไทยหรือ กองทัพเรือตำรวจทหารเรามีคนอยู่ในกำลังหลักเนี่ยก็ที่รู้จักและก็เข้าถึงได้ ก็มองว่าข้างบนก็ไม่ได้ผมบอกไม่ใช่ผมเอง ผมซึมซับรู้ ผมทราบผมก็ถามหาผมพยายามที่แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเพื่อกราบการผู้ใหญ่เหล่านั้น ว่า ยังไงเสียเนี่ยคุณจตุพรไม่ใช่คนที่ท่านเห็นหรือพวกท่านเห็น คุณจตุพรเขาดูอย่างเหมือนกับคนโบราณนะฮะแล้วก็ดูเหมือนกับคนที่ขึงขังนะฮะ ไม่น่าคบหาแต่จริงๆพอคบหาเข้าไปรู้จักกันไป คุณ